สายลุยสายแคมปิ้ง สาวกขับ 4 ไม่ควรพลาดกับคันนี้นะครับ จะเป็น Ford Everest 2.0 Titanium Plus เป็นรุ่นท็อปสุดขับ 4 ตัว Bi Turbo นั่นเองนะครับ และคันนี้มาในปี 2021 นะครับ และภายในนะครับ จะน่าใช้นะครับ ออปชันจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย กับคันนี้เลยนะครับ Ford Everest 2.0 Titanium Plus นะครับ เป็นรุ่นท็อปขับ 4 ตัว Bi Turbo นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ มาในปี 2021 เลยนะครับ เป็นโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนโฉมนะครับ เป็น Next Gen นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ ราคาออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงตอนนั้นนะครับ มีราคาสูงถึง 1,799,000 บาทเลยนะครับ และยังไม่รวมนะครับ บวกค่าสีเพิ่มไปอีกนะครับ และคันนี้นะครับ ตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับ หรือ Deep Crystal Blue นะครับ คันนี้นะครับ เพิ่มเงินอีก 10,000 บาทนั่นเองนะครับ สีนี้สวยมากๆนะครับ มาพร้อมด้วยการรับประกันนะครับของเครื่องยนต์นะครับ ระบบส่งกำลังนะครับ เป็น 10 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรแล้วนั่นเองนะครับสำหรับโฉมปี 2021 คันนี้นะครับ และราคาวันนี้นะครับ หายไปแล้วกว่า 50% วันนี้เหลือเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้นนะครับ และราคานี้นะครับต้องบอกว่าได้รถสวยนะครับ ปีใหม่เลขไมล์น้อยนะครับ คันนี้นะครับไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับ มาพร้อมด้วยชุดแต่งแบบจัดเต็มนะครับ ตามสไตล์ร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มเข้ามาจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับมีการอัปเกรดนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ สีดำเงาเป็นรูปหมากระโดดหรือหมามัสแตงที่เราเรียกกันนะครับ และเรายังมีในส่วนของกระจังหน้าเดิมนะครับ แถมให้ลูกค้าอีกด้วยนะครับ นี่อักษรตัวนูนะครับ เป็นโครเมียมนะครับคำว่าเอเวอเรสต์นั่นเองนะครับ และชุดครอบต่างๆนะครับ ติดตั้งให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ ครอบไฟหน้าไฟท้ายซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังมีให้พร้อมเลยนะครับ และนี่เลยนะครับสำหรับล้อแม็กนะครับ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 20 เป็นแม็กสี two-tone และคันนี้นะครับที่พิเศษก็คือได้ยางใหม่มิชลีนะครับ Primacy เลยนะครับ ปลายปี 2023 เลยนะครับ ตุ่มยางดอกยางนะครับ นิ่มๆ ลึกๆนะครับ ใช้ต่อกันได้อีก 2-3 ปีสบายเลยนะครับ และราคายางนะครับต้องบอกว่าราคาไม่ถูกเลยนะครับมิชลินมีราคาอยู่ที่เส้นประมาณ 8,000 บาทเลยนะครับ ภายในซุ้มล้อเบ้าโช้คไม่มีคราบสนิมไม่มีคราบลุยน้ำนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ และคันนี้เรามีใบเซอร์การันตีโครงสร้างนะครับการันตีสภาพรถให้นะครับจากสถาบันนะครับ One to Car Inspection นะครับได้รับรถสวยเกรด A แน่นอนนะครับ และคันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับ สีสวยมากๆนะครับ ในเล่มนะครับเขาจะระบุว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะครับคันนี้สีสวยมากนะครับกระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมนะครับมีจุดเตือนนะครับจุดอับสายตานะครับมีมาให้ครบแล้วนะครับชุดครอบต่างๆนะครับติดตั้งให้รอบคันเลยนะครับชายบันไดต่างๆนะครับแหลกราวหลังคาเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับแหลกหลังคานะครับสาวกนะครับท่องเที่ยวนะครับสายแคมปิ้งนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับชุดครอบด้านท้ายนะครับก็ติดตั้งให้นะครับแบบนี้เลยนะครับและคาดท้ายคำเอเวอเรสต์แบบนี้นะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกนะครับจะมีนะครับไฟสีแดงนะครับที่สัญลักษณ์ตัวอักษรคำว่าเอเวอเรสต์นะครับสวยงามลงตัวมากเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับและฝาท้ายนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับเวลาที่เรานะครับนี่กุญแจนะครับอยู่แบบนี้นะครับเราสามารถเปิดแบบนี้หรือใช้เท้าแตะเป็น kick sensor ก็ได้นะครับและเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างด้านหลังกันก่อนเลยนะครับเม็ดสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับและรถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเดิมๆนะครับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับสีเดิมทุกชิ้นนะครับนี่และสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับ Titanium Plus นะครับเบาะแถวที่ 3 ตรงนี้นะครับเขาสามารถพับนะครับนี่เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับพับเรียบนะครับเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับอันนี้เขามีให้เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับตัว Titanium Plus เท่านั้นนะครับและเวลาที่ยกขึ้นก็เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วแค่นั้นเลยนะครับเด็กๆนะครับผู้สูงอายุต่างๆนะครับไม่ต้องใช้แรงดึงเลยนะครับเพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้นะครับยกง่ายแบบนี้เลยนะครับนี่และพรมเข้ารูปนะครับเราก็ติดตั้งให้นะครับรอบคันแบบนี้นะครับนี่โห แบบออปชันมาแบบจัดเต็มมากๆนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับนี่ ง่ายดายมากนะครับเวลาที่เรานะครับยกขึ้นมาต่างๆนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่หรือจะเอาลงนะครับแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับออปชันด้านในตัวรถสำหรับคันนี้กันและนี่นะครับจะเป็นภายในสำหรับคันนี้นะครับภายในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับหรูหราดุดันมากๆนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทเป็น keyless แบบนี้นะครับเป็นรุ่น push start นะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับโอ้เสียงเครื่องแบบนิ่มๆเลยนะครับเป็นเครื่องดีเซลนั่นเองนะครับและเดี๋ยวเราเริ่มต้นให้ดูจากเบาะด้านข้างก่อนเลยนะครับหูเบาะใหม่มากนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาเรียบร้อยนะครับปีกเบาะยังแน่นยังตึงนะครับไม่มีล้มไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับแผงประตูเป็นโทนดำแบบนี้นะครับนี่มือจับต่างๆนะครับจะเป็นนะครับสีเทาดำแบบนี้นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับเขาจะเป็นพลาสติกนิ่มๆนะครับเป็น soft touch แบบนี้เลยนะครับได้แอร์แบ็กระบบความปลอดภัยนะครับมาแล้วนะครับคู่หน้ามีมาให้ครบเลยนะครับนี่มีคำนะครับว่าเอเวอเรสต์มาให้ตรงนี้เลยนะครับมีช่องเก็บของนะครับและสำหรับในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอหลักตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ SYNC 3มาให้เรียบร้อยนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับระบบสั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทยมีให้ครบนะครับระบบนำทางนะครับหรือแผนที่นำทางมีมาให้ครบนะครับระบบปรับอากาศนะครับเราสามารถปรับที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นทัชสกรีนนะครับปิดเปิดการทำงานนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ แยกอิสระทางซ้ายและขวา ก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้นะครับ หรือท่านใดที่ ไม่สะดวกที่ทัชสกรีนก็สามารถปรับเองนะครับ จากปุ่มนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับ และนะครับเวลาที่เราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยหลังเนี่ยเขาก็จะมีภาพนะครับ แสดงนะครับนี่กล้องมองหลังมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์กระยะถอยจอดมีมาให้ครบแล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้ 10 สปีดเลยนะครับ มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เราสามารถเลือกนะครับโหมดการขับขี่บนท้องถนนนะครับ ลุยหิน ลุยโคลน ลุยทรายต่างๆนะครับ สามารถปรับเลือกนะครับจากตรงนี้ได้นะครับ มีในส่วนของปิดเปิดเซ็นเซอร์การลื่นไถลนะครับหรือว่าจะในส่วนของล็อกเฟืองท้ายต่างๆนะครับ จากตรงนี้ได้นะครับ เบรกมือจะเป็นเบรกมือธรรมดาแบบนี้ และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับใช้น้อยมากนะครับ ไมล์เพียง 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และเป็นรถบ้านมือเดียว เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ พวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับ มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับ เพิ่มลดเสียงวางสายรับสายนะครับ และยังมีในส่วนของระบบช่วยในการขับขี่นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ หรือระบบช่วยในการขับขี่นะครับ แปรผันความเร็วนะครับ ตามนะครับรถคันข้างหน้านะครับ หรือกะระยะตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับ จะเป็นระบบนะครับ เปิดปิดนะครับ ไฟหน้านะครับ หรือเลือกเป็นโหมดออโต้ก็ได้นะครับ กระจกมองข้างพับปรับแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับคู่มือการใช้งานนะครับ book service ต่างๆนะครับ รถไมล์น้อยๆปีใหม่ๆแบบนี้นะครับ มีให้ครบเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ฉบับเต็มนะครับ ฉบับย่อนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ และสมุดรับประกันหรือ book service นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับจะมีประวัติดูแลนะครับ เข้าศูนย์มานะครับ เช็คระยะมาตามระยะเลยนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ นี่ และสำหรับ Ford Everest นะครับเขาจะดูแลเช็คระยะนะครับทุก 15,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถดูตรงนี้นะครับ ที่ระยะถัดไปนะครับ หรือบวกจากตรงนี้ไปอีก 15,000 กิโลเมตรได้เลยนะครับ และนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับขับ 4 นะครับ สิ่งที่ออปชันที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือนี่เลยนะครับ หลังคาแก้วนะครับ หรือหลังคานะครับ panoramic นะครับ moonroof นั่นเองนะครับ และสำหรับ Ford Everest นะครับม่านนะครับ เขาก็จะเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ อันนี้เราเปิดม่านแล้วนะครับ และสำหรับกระจกนะครับ เราก็สามารถเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะครับ นี่เราสามารถเปิดนะครับ รับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศหน้าหนาวนะครับ นี่กลางคืนนะครับ ดูดวงดาวนะครับ ดูพระจันทร์ต่างๆนะครับโอ้โหโรแมนติกมากๆเลยนะครับ ออปชันนี้นะครับ มีเพียงแค่ Ford Everest เท่านั้นนะครับ ในตระกูลรถ PPV 7 ที่นั่งแบบนี้นะครับ รุ่นอื่นนะครับยังไม่มีออปชันตรงนี้นั่นเองนะครับ และนะครับเวลาที่เราจะปิดในส่วนของฝ้านะครับเขาจะเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับเขาจะเป็น 2 สเต็ปนะครับ กดอีก 1 ครั้งนะครับ ก็จะปิดมาได้สุดแบบนี้นะครับโหภายในนะครับออปชัน เยอะมากๆนะครับ และสำหรับออปชันด้านหลังนะครับ และนี่นะครับจะเป็นห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับโหเบาะใหม่มากนะครับ ให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นเบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นหนังแท้สีดำนะครับ สามารถติดตั้งในส่วนของคาร์ซีทก็ได้นะครับ ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ ยังแน่นยังตึงนะครับ อันนี้ไม่มีล้มไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับ และสำหรับแถวที่3นะครับนี่เราสามารถพับนะครับเลื่อนไปตรงนี้นะครับ นี่เบาะนั่งแถวที่3นะครับโหเหมือนไม่มีการใช้งานเลยนะครับ เหมือนพับไว้อย่างเดียวเลยนะครับ ซุ้มล้อต่างๆนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ระบบแอร์ต่างๆนะครับ นี่มีมาให้นะครับ ครบถ้วนเลยนะครับ ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ต่างๆนะครับ และระบบ และแอร์หลังนะครับ สามารถปรับอุณหภูมินะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ มีช่องชาร์จแบตให้นะครับ เป็นปลั๊กเหมือนปลั๊กไฟบ้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วยังมีในส่วนของ power outlet ตรงนี้ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะครับ และพรมเข้ารูปนะครับ เป็นสีดำนะครับ เดินด้ายสีน้ำเงิน ตัดกับตัวรถดีมากๆเลยนะครับ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าภายในเครื่องยนต์โปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับ บอดี้เดิมๆรถเดิมๆต้องสวยแบบนี้นะครับ แก้ม2ฝั่งซ้ายขวานะครับมอดฝากระโปรงนะครับ ต้องไม่มีขันไม่มีถอด ต้องสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดสปอตเม็ดอาร์คโลโก้ปั๊มนะครับคำว่า Ford นะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ และภายในนะครับเขาจะเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ ต้องไม่มีเงานะครับ ต้องเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับ แก้มนะครับคานด้านหน้าต่างๆนะครับ สติกเกอร์นะครับ ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับสติกเกอร์มอกต่างๆนะครับ และร้านเรานะครับรถทุกคันของร้านเรานะครับ รับประกันโครงสร้างนะครับ ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ และเรายังมีใบเซอร์การันตีโครงสร้างให้ด้วยนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ 2,000 ซีซีนั่นเองนะครับ และตัวนี้นะครับขับ 4 จะเป็นตัว bi-turbo นะครับ ให้แรงม้าสูงถึง 213 แรงม้าเลยนะครับ และที่เวลาปิดนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ และนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมพามาชมนะครับ พามารีวิวนะครับ รอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกนะครับ สวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับสำหรับ Ford Everest เนี่ยเขาจะได้นะครับในส่วนของสมรรถนะนะครับ ช่วงล่างที่นิ่มนวลมากๆนะครับ ออปชันภายในก็เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะแถวที่ 3 ก็พับนะครับแบบไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สามารถใช้เท้าแตะเป็น kick sensor ก็ได้นะครับ หลังคาแก้วนะครับ panoramic นะครับ moonroof นะครับ ออปชันแบบนี้นะครับ หลาย ๆ แบรนด์นะครับยังไม่ให้มานั่นเองนะครับ แต่สำหรับ Ford Everest นะครับให้มาแบบจัดเต็มนะครับ และราคารถใหม่ป้ายแดงก็ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ 1.8 ล้านเลยนะครับ แต่วันนี้ราคาก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มากกว่า 50% เลยนะครับ ได้รถปีใหม่ เลขไมล์น้อย ตัวรถก็ยังอยู่ในการรับประกันของศูนย์นะครับ รับประกันเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังนะครับ 10 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรกันไปเลยนะครับ และนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Ford Everest นะครับ 2.0 Titanium Plus นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดขับ 4 ตัว Bi Turbo นะครับ และคันนี้นะครับมาในปี 2021 แท้ๆเลยนะครับ และตัวรถนะครับเป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่เขาจะเปลี่ยนโฉมเป็น Next Gen นั่นเองนะครับ โฉมนี้นะครับต้องบอกว่ายังสวยนะครับยังหรูหราอยู่นะครับ และคันนี้นะครับจะได้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่หายากนะครับ และเป็นสีที่สวยมากๆนะครับ เขาจะมีผลิตแค่ปี 2021 โฉมสุดท้ายเท่านั้นนะครับ จะมีแค่ตัวสปอร์ตแล้วก็ตัว Titanium Plus เท่านั้นนะครับ และค่าสีต้องเพิ่มเงินอีก 10,000 ตอนออกรถใหม่ป้ายแดงครับสำหรับสีนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับ และนะครับราคาวันนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยนะครับ ลูกค้าที่ดูทางออนไลน์นะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ รับส่วนลดไปเลยทันที 40,000 บาทนะครับ จากราคาปกติเนี่ย 999,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับจัดโปรไปเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้นนะครับ และยังไม่พอเท่านั้นนะครับ มาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มตามสไตล์ร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดร้านเราไม่มีบวก VAT นะครับ ฟรีค่าโอนให้นะครับ ฟรีของแถมให้แบบจัดเต็มนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะครับ คันนี้นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ นานสูงสุดเอาไปเลยถึง 7 ปีหรือ 84 งวดนะครับ ของแถมก็จัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน น้ำมันให้เต็มถังกล้องบันทึกหน้ารถให้ 1 เครื่องบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับทั่วประเทศแถมฟรีให้ 1 ปีเต็มนะครับ และเรายังมีในส่วนของไฟแนนซ์บริการนะครับ ทุกจังหวัดซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับ เรามีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เช่นเคยนะครับ เรามีบริการจัดส่งรถฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นเคยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ง่ายมากๆนะครับ สามารถติดต่อนะครับ หรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok เว็บไซต์นะครับ หรือจะโทรเข้ามานะครับ สอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์รายละเอียดค่างวดนะครับ หรืออยากจะวิดีโอคอลนะครับ ดูรถจริงนะครับ แบบตัวต่อตัวนะครับ การทุกซอกทุกมุมนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ และร้านเรานะครับตั้งอยู่บนถนนนะครับ กาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อยบางบัวทองนนทบุรีนะครับ เปิดทุกวันทำการนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ หรือท่านใดที่มาไม่ถูกนะครับ สามารถ search ใน Google Map ก็ได้นะครับ ไลออนคาร์รถมือ2นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ และนะครับก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับ เราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อให้ใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนั่นเองนะครับ ลูกค้าจะได้รถสวยสภาพนางฟ้านะครับ พร้อมใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะมารีวิวคันไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ